ยัดใส่ กระเป๋า ลา บ้านเก่าดินแดนที่เราเกิดกาย
อากาศร้อนแล้วครับวันนี้
ขอลาป้าลุงลา บ้านทุ่งลุยลาย เราต้องก้าวไปไกล แดนสีวิไล สุขสันต์ เสียน้ำค้างมาแล้วค่ะ
น้ำค้าง มาแล้วเหรอจ๊ะ
ค้างมาแล้ว
เนี่ยรอคนนี้แหละ
ขอ ลาละเน บ้านนอกยกมือ บอกบายบาย ค้างไปก่อนนะ ขอลาคุณนา คุณยายไปเป็นคุณนาย ไปเป็นคุณนายแล้วฉัน
มาแล้วน้ำค้าง แก้มขาว
ค้างมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะพา แม่สาวแก้มใส คอนโดหนึ่งห้อง ซื้อของให้
จริงนะคะเสีย
ค้างยาได้ไหว ได้วัน
ขอลา ละนะ บ้านทุ่ง
ไปอยู่ เมืองกรุง ด้วยกัน
ไปค่ะ
อ้าว ไปแล้ว
น้ำค้าง น้ำค้าง
ในค่ำคืนนี้ทีมงานคุณหนูรักแท้น้อมนำเสนอในท้องเรื่องน้ำตาหมาตกครับท่าน
เฮ้ย น้ำค้าง
หางหยดเดียว
ไม่ทันแล้ว อีค้างกระบังลมเคลื่อนแน่ หอยแดกเลยทีนี้
อกหักเพียงครั้งยังไม่ตาย เสีย ดายคนที่เคยรักกัน
มาหลอกมาหลอนสุขซ่อนอยู่ในใจฉัน แอบเอาหักเอาหำไปหั่น ไปปั่นแล้วแบ่งกันกิน
เพลงเฮียแดกกระเจียวเนี่ย
ฮะ
เพลงอะไร
ชวน
ของมึงอ่ะ
อะไรพี่
มาเยาะเย้ยกูเหรอ
เยาะเย้ยอะไรฉันไม่ได้มาเยาะเย้ยอะไรพี่เลย
วันนี้กูอารมณ์ไม่ดีถ้ามึงไม่อยากโดนตีมึงกลับไปซะ
โอ๊ย คำก็ไล่สองคำก็ไล่คิดว่าฉันอยากจะมาตายแหละนี่ที่ฉันมาเนี่ยนะฉันจะเดินผ่านหน้าบ้านพี่เฉยๆ ฉันเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกด้วย
ฮะ
ยัง
ยัง
ไม่พูดอ้าวกูนึกว่าบอกแล้วยังอ๋อ
มีอะไร
ก็ฉันเนี่ยจะไปดูยายคอยได้ข่าวว่ายายคอยเนี่ยนะไม่สบายหนักเลยแต่ว่า ใครอยากจะไปก็ไปแต่ถ้าใครไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป
เฮ้ยเดี๋ยวคอยไม่สบาย
ขุนยืนใจหายหัวใจลอย
ไม่ใช่มึง
ได้ข่าวป้า
นี่
คอยควรคาง ขาดคนปกป้อง ทั้งสองข้างเหมือนปลาติดข้างตะข่ายรีบลงจากเหย้าขยับขยื่นไอ้คุณจะไปเยือนแม่ยาย
โอ้ยขยัน
โอ้ยมึงเฮียอะไรเจ็บตัวใช่ไหม